ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
หมดเวลาแล้ว
เราชนะแน่
ใช่ใช่
อืม
อย่ามั่นใจไปหน่อยเลยไม่รู้จักตัวบั๊กของเราเหรอพระเอกตัวบั๊ก
เออ ถังซานคือคนที่เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
หาเหรอ
ถังซานกลับมาแล้ว ทุกคนเข้าใจว่าถังซานแพ้แล้ว
เออแบบยอมแบบ ท้อแล้วแบบ ยอมแพ้เงี้ย
เสี่ยวซาน ท่านไข่มุกม่วง
จับหัวหน้าไม่ได้เขาแพ้แล้ว นี่เจ้าหนุ่มไม่เจ็บตัวก็ต้องมีขีดจำกัดทั่วทั้งผืนทะเลล้วนเป็นของพวกเราจะจะเก่งแค่ไหนเชียว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
ปล่อยข้านะปล่อยข้าออกไป
เขาขังอยู่ในนั้นเลยวะ
ซานจะจะเล่นแล้วเจ้าคนภายใต้ต่างไร้อย่างอายเก่งนักก็ปล่อยข้าออกไปสิ
อดกินแล้วเนื้อกับเหล้าตาย
อ้าวเขาจับได้ไงวะ
ออกไปนะ
โอ้หัวหน้า ใช่จริงด้วย
อับอาย
จำเสียงได้แน่นอนตัวจริง
คนตัวเล็กๆข้างใน คือหัวหน้างั้นเหรอ
คนตัวเล็ก
ปล่อยสิยะ
สมุดครอบเอกภพทักษะของข้า
อายนะเนี่ย
เอกภพจึงสงบจิต มันย่อขนาดขังสิ่งที่อยู่ข้างในได้
อ้าวเขาวางไว้อยู่แล้ว อ้าว
เอา
ตกเอาเลยมันเขาวางไว้อยู่แล้วตรงที่โดดน้ำอ่ะ
เจ้าแพ้แล้ว
นี่เขาว่าลูกพี่ซะไหน
เออ
ไม่ต้องย้ำแพ้ก็แพ้สิยอมรับ ต่อไป ท่านคือลูกพี่
โอ้โคตรแมนอ่ะ
โอ้แมนมากเลย แบบได้ใจอ่ะ
ทุกคน
ทุกคนกลับไปพักเถอะ
ลูกพี่
โอ้โห
เราสินค้าเฟื่องฟูอยากให้บริการอะไร ท่านบอกข้ามาได้เลย
เออ ฮะจุ๊บเหรอ
โอ้โห
เอาอาวุธแล้วมากันทัน คนนี้คนดีมากเลย
เสี่ยวซาน
ใช่
ลูกศิษย์ใช้ได้นี่
ครั้งนี้ที่ข้ารอดได้
เอาขึ้นเรือด้วย
เพราะได้เขาช่วย รอให้พวกเจ้าดีขึ้นเข้าไปเกาะเทพสมุทร
ฮะ ไปเกาะเทพสมุทรเหรอ ที่จริงข้ามาจากเกาะเทพสมุทร
เอ้า
เฮ้ยเป็นไรอ่ะทำไมอยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นลูกเหรอ
จีเสียง เจ้าบอกว่าเจ้า มาจากเกาะเทพสมุทรงั้นเหรอ
ลูกของเทพสมุทร
แล้วมีตรงนี้ตรงตาคนเดียวด้วย
จำเป็นต้องผ่านการทดสอบแต่พลังข้าเป็นศูนย์ไม่มีทางผ่านได้เลยพ่อกับแม่จึงส่งข้ามาที่นี่
พ่อแม่คือใครก่อน
ดูแล
บอกเลยได้ไหม
อาจารย์พวกท่านอย่าไปเลยเกาะเทพสมุทรเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้เส้นไหว้เทพสมุทรวิญญาจารย์สมุทรภายนอกล้วนตายในการทดสอบ
ยิ่งวิญญาจารย์บกด้วยแล้ว ถึงแม้จะผ่านก็ยังต้องรั้งให้อยู่ต่อเพื่อเส้นไหว้ท่านเทพสมุทร จากไปไม่ได้อีกเลย
ท่านเทพสมุทร เทพสมุทรเหรอ
ท่านเทพสมุทรควบคุมท้องทะเลหากมีท่านคุ้มครองวิญญาจารย์สมุทรถึงจะควบคุมพลังจากท้องทะเลได้
ฉะนั้น ในใจวิญญาจารย์สมุทร ท่านเทพสมุทรคือศรัทธาเพียงหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์
โลกใบนี้ มีจริงเหรอเทพ
มีสิท่านเทพสมุทรมีอยู่จริงๆวิญญาจารย์มากมายต่างเคยเห็นท่านเทพสมุทรสำแดงฤทธิ์การทดสอบก็คือ การสำแดงฤทธิ์เหรอ ไม่ ท่านเทพสมุทรใช้รูปแบบการทำนายชี้แนะผู้ทำพิธีเพื่อควบคุม
งั้นการทดสอบ ยังคงมาจากมนุษย์อยู่ไหม
เรื่องนี้ ก็ไม่อาจบอกได้
มีแค่คนที่เข้าร่วมการทดสอบ ถึงจะเข้าใจ
ผู้ทำพิธีคือคนรับภารกิจสั่งการวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งศักยภาพไม่อาจคาดได้
ผู้ทำพิธี ก็คือที่ท่านลุงบอกเทพสมุทรโต้หลัวปัวไส้ซีเหรอ
นางสามารถย้ายพลังมหาสมุทรมาใช้ได้ นอกจากจะเป็นผู้กล้าระดับร้อย
ร้อยว่ะไม่ใช่
ไม่อย่างนั้นใครก็เอาชนะนางไม่ได้
เก้า อ๋อ ไม่ใช่
หมายถึงคน
เออร้อยต้องชนะได้
เฉินที่ราชธินานามพรหมยุทธ์เก้าสิบเก้า
เจ็ด
ให้กับนาง
บรรพบุรุษถังซานโคตรหล่อ
จะมีสิทธิชนะขนาดไหนนะ
ถังฉุน
แต่ว่า
ระดับ
ผีเสีย ข้ารู้ว่าเจ้าหวังดี แต่สำหรับพวกเรา ผ่านการทดสอบนี้คือประสบการณ์ จะพึ่งความสามารถมันจะเกาะได้ยังไง ก็เป็นประสบการณ์ด้วย ข้าเชื่อว่าเทพสมุทรที่เจ้าพูดมีอยู่จริง เมื่อพลังคนคนหนึ่งสูงจนไม่มีใครเอื้อมถึง เขาจะถูกเรียกว่าเทพโดยสมบูรณ์ เทพสมุทรเป็นไปได้ว่าจะเป็นวิญญาจารย์ที่ทะลุขีดจำกัด สามารถย้ายพลังในโลกได้เต็มที่
ก็เลยเรียกว่าเป็นเทพ
ไม่มีใครตีเสมอ ในฐานะวิญญาจารย์นี่เป็นเป้าหมายของเราเช่นกัน
ไม่มีใครตีเสมอเออดูละ
ฉันรู้สึกอนาคตมากเลยว่าจะมีคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น
ดีไม่ดีข้ามไปอีก
ข้าไปส่งเอง
เนาะ ข้ามเป็นแบบเป็นร้อยอ่ะถังซานอ่ะดีไม่ดีอ่ะ
ไม่มีใครตีเสมอชอบอ่ะ
ไปร้อยห้าเลยถังซาน ร้อยไม่พอ
จะเห็นวันนั้นแล้ววันที่ไม่มีใครตีเสมอ เทพไปเลยอ่ะ เรียกว่าเทพถังซานได้ป่ะ
เทพถัง
เรือไข่มุกม่วงชื่อเสียงสมคำร่ำลือเร็วกว่าเรือปีศาจทะเลมาก
แน่นอนนี่พาหนะของข้าใช่นะเพียงแต่ข้าส่งได้ถึงแค่ตรงนี้เข้าใกล้กว่านี้จะยามความน่าเกรงขามท่านเทพข้าต้องคิดถึงพี่น้องข้าด้วย
ข้าเข้าใจ
ลูกพี่
เจเด
รอบเกาะมีสัตว์วิญญาณสมุทรแข็งแกร่งมากมายแถมมีฉลามขาวปีศาจยักษ์นับร้อย แค่เรือเข้าใกล้ก็จะถูกจู่โจม พวกท่านคิดจะทำยังไง
ฉลามขาวปีศาจยักษ์คือสัตว์วิญญาณสมุทรก้าวร้าวที่สุด แม้มีระดับแค่พันปีก็กลับต่อกรกับสัตว์วิญญาณหมื่นปีได้
ว้าว
และราชาฝูงฉลามขาวปีศาจยักษ์ เคยเป็นพาหนะของเทพสมุทรมาก่อน
โอ้
สัตว์วิญญาณพิทักษ์เกาะ ระดับแสนปี
โอ้ไม่กล้าช้ากว่านี้ โอ้ ก็
มีไฟด้วยเหรอ
ก็ไอตัวนั้นหรือเปล่า
เออตัวที่ตาบอด
รูปร่างสัตว์พิทักษ์เกาะถึงไม่ใหญ่เท่าราชาวานปีศาจ
วานปีศาจ
นับว่าเร็วกว่าจนวานเทียบไม่ได้
ไม่ไม่ใช่
อ๋อคนละตัว
ไม่มีใครหนีรอด
อันที่เจอนะคือวาน
แต่นี่เป็นฉลามเนาะ
งั้นจะผ่านไปยังไง
ฉลามขาวปีศาจยักษ์จะออกล่าเหยื่อข้างนอกแต่ไม่มีใครจับจุดนิสัยได้ไม่รู้ว่าวันนี้พวกมันจะออกไปหรือเปล่า
คงพึ่งโชคทั้งหมดไม่ได้ แต่ว่าลองสิ่งนี้ได้
ว้าว
ลูกพี่
มัน
ถ้าจะฉลามขาวปีศาจยักษ์จริงห้ามทำร้ายแม้แต่ตัวเดียวไม่อย่างนั้นต้องตกอยู่ในวงล้อมโจมตีของพวกมันแน่
ได้ใช้แบบสีของที่ป้องกันมา อุ้ยนี่เหรอเกาะเหรอเทพสมุทร
ใช่
ใกล้ถึงแล้ว
เกียร์เท่เนาะ
อืม
ท่าทางอ่ะ
ใช่ดูแบบอย่างเท่
คนไปได้นะ นี่
อยากเห็นอะเรือมันใหญ่แค่ไหน
ใหญ่ ที่ไม่ใช้ตั้งแต่แรกก็คือเหมือนน้ำมันจะหมดงี้เหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ใช้เมื่อจำเป็นมั้งไม่รู้
เออเรื่องมันอยู่ได้ไม่นานใช่ไหม ก็เลยต้องใช้
ต้องรอดูว่าจะใช้ได้นานแค่ไหน
มีระบบพรางตัวด้วยนะโคตรหรูหรา
เป็นทองเลย
ท่านหัวหน้ากลุ่มเดิมพันวันนั้นอย่าถือสาเลย หลายวันนี้ขอบคุณที่ต้อนรับขับสู้ข้าสอนวิชาสำนักถังให้จีเสียงแล้วต่อไปต้องรบกวนเจ้าดูแลเขาแล้ว
ได้เลย
อาจารย์
เป็นวิญญาจารย์ที่แท้จริงให้ได้เลย
เจ ต้องมาเจอกันตอนเทพอีกปะเนี่ย
ยอมรับผลเดิมพัน
เน่ ป๊าดเขาแบบ โคตรซื่อสัตย์กับ
ใช
ตัวเองอ่ะ
่
ในเมื่อนับท่านเป็นลูกพี่ท่านก็คือลูกพี่ตลอดไป
โอ้โห
โอ
พว้กท่านต้องรอดชีวิตกลับมานะ
ลูกพี่ตลอด เหมือนกับสั่งลาเธอคือเหมือนกับไม่รู้ว่าจะได้กลับมาไหมอ่ะเพราะคนสองคนนั้นเขาคิดว่ามันมันน่ากลัวมากฝั่งนั้นอ่ะ
เออ ใช่
อยู่แบบนับถือตลอดไปเลยอ่ะเออ
น้องโคตรได้ใจคนเนี้ยโคตรจริงใจ
จริง
จีเสียง พวกเขาต้องรอดกลับมาใช่ไหม
อืม
ใช่
เป็นห่วงมากเลยอะนะ
ถอนสมอหันเรือกลับ
เท่เท่ทุกท่าทุกท่วงท่าเหลือเกิน <chuckles> เนาะ
ใช่เท่มาก ลูกพี่ตลอดไปอ่ะโอ้โหได้แล้วคอนเนคชั่น
เออ เออ connection แบบโคตรตึงอ่ะ เราเก่งด้วยนะ
เก่งดิ
ระดับพอๆกับถังซานเลยอ่ะ
ลูกศิษย์กลับมาลูกศิษย์เก่งอีกแล้ว
อืม
<laughs> เป็นหมอด้วยนะมีหมอประจำตัวอีกโอ้โหเรา
ระดับไหนนะใช้กายแท้วิญญาณหยุดได้ไม่แน่ใจอันนี้ก็จะเทพขึ้นไปอีก
เราจะเขาจะผ่านเขาจะมาที่นี่กี่ปีวะเธอเพราะว่าต้องหลายปี
อืม
กว่าจะได้วนมาเจอกันกับแก๊งนี้อีกอะ
เนาะกลับมา <chuckles> ลูกศิษย์ก็อาจจะเก่งแล้วเออ
เก่งใช่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วอะเนี่ย
เพราะมีโสมมันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะพวกโสมพวกนั้น
อู้ที่นั่ง <laughs> ที่นั่งดีมากเลยอะ
<chuckles> ยังหรู อืม
เหมือนมานั่งเรือชมปะการังอะ
ป๊าดข้างในหรูจัด
โอ้โหข้างใน อันนี้อะไรอะ
ที่บังคับปะ อะไรอ่ะ โอ้มีเรดาร์ด้วยวะ
อันนี้คืออะไร
ที่บังคับปะอืมบังคับ
โอ้โห
ขับเคลื่อนเชเดกลับตัวพลิกตัวว่ะถือว่าคิดถูกนะที่ซื้อเรือมาเนี่ย
ใช่เขาคิดไว้แล้วว่าเขาต้องได้ใช้
โอ้ยังสวยอ่ะ
อ่าอันนี้คือแสดงให้เห็นว่ามองมองไม่เห็นถูกปะ สัตว์มองไม่เห็น
อ่าเห็นแล้วปะ
อันนี้มีอะไรข้างหน้าอ๋อ
จะมีอะไรโจมตี
สวยแล้ว
สัตว์วิญญาณสมุทรหมื่นปี
เอาเป็นสัญญาณบอก
อ๋อ
อุ้ย
โอ้นี่หัวหน้าเลยตัวนี้
อุ้ยมันเป็นแบบ มีมีเลื่อมด้วยอะ
เออ
เลื่อมทองทองอะ
มันเห็นอยู่นะ
แม้เรือมังกรจะรวดเร็วมากแต่เทียบกับสัตว์วิญญาณหมื่นปีไม่ได้
ไม่ได้แบบ
เริ่มจากใช้สมุดครอบเอกภพพรางกาย
โอ้
หลบเลี่ยงการต่อสู้ สมุดครอบเอกภพทักษะที่หนึ่งสมุดคุ้มกายา
อ่าพรางตัวไป
โอ้
รู้เหรอหรือมันชนแหลก <chuckles> ทำไมต้องเป็นหมาของกินตลอด <chuckles> ไม่เห็นแต่มันชนไงชนแหลกไง
ไม่เห็น
เท่อยู่นะ อ่าไปแล้ว
อุ้ย
คิดไม่ถึงว่าสมุทรครอบเอกภพป้องกันน้ำได้เรือมังกรแล่นไม่ได้แล้ว
เอ้า
อ้าว
เอ้าเล่นไม่ได้แล้วไปยังไงต่อ ถึงเกาะยังเนี่ย
อือฮึ เหมือนดูอควาเรียม
เออมันมาชมาชมแบบมาเที่ยวกันนะ
อ่า ฮะ
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว อะไรอีกอ่ะ
พวกเราเดินไปจากใต้ทะเลเถอะ
ก็ยังครอบอยู่ตอนนี้ไอตัวนั้นอะ
อืม อ่าจะเดินเอา
เดินเอา โอ้โห <laughs> ไม่ต้องมีเรือแล้ว
<chuckles>